เร็วจริงๆนะ8 EP แป๊บเดียวเองเนาะเทเกิลว่าไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ก็ใจหายครับ เพราะว่าจริงๆ เพิ่งรู้สึกว่ารอบก่อนตอน First Meet เนี่ยเพิ่งผ่านมาไม่นานเอง แล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อเอสแม่ชอดครับ ที่ให้โอกาสผมได้มาทำโปรเจกต์นี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่คอย support กันตลอด คอยให้คำแนะนำขอบคุณแฟนๆ นะครับ ที่ support พวกเราเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมคงไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีพวกแฟนๆ ครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ
น่ารักมาก ยิ้มทีนี่ใจละลายหมดเลยนะ โอ้โหนะครับเบลเล่ครับ เป็นไงบ้างครับลูก
ค่ะหนูก็รู้สึกเหมือนพี่เกอร์รู้สึกใจหายมาก แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นหนึ่งในนักแสดงของซีรีส์เรื่องนี้ด้วย เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็ทำให้ได้หลาย ๆ คนได้รู้จักหนูด้วย แล้วก็ทำให้หนูได้ผันตัวมาเป็นสาววายแบบเต็มตัว
เต็มตัวแล้วนะตอนนี้เต็มตัวแล้วนะ
แบบเต็มตัวเลยจริง ๆ เป็นหัวเรือด้วยค่ะ
น่ารักเหลือเกิน
ค่ะแล้วก็อยากขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูข้าวสวยแล้วก็เบลเล่ค่ะ
โอ้น่ารักมากนะฮะถัดมาครับ โอ้โห คุณเล่นเรื่องแรกนี่ดีขนาดนี้ มีอะไรบ้าง
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีแต่ว่าก็รู้สึกใจหายเหมือนกันที่แบบซีรีส์เรื่องนี้มันจบลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่คอย support แล้วก็ติดตามอ้นมาโดยตลอดนะครับอยากจะขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกคนเลยนะครับที่คอย support อ้นเสมอมาขอบคุณพี่หนุ่ยพี่ซิมครูเชลนะครับที่คอยเคี่ยวเข็นเรื่องการแสดงนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากๆนะครับอ้นอยากขอบคุณพ่อเอสแม่ชอดมากๆนะครับที่ให้โอกาสอ้น <laughs> สำหรับอ้นมันแบบมีค่ามากๆเลยขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณครับ
ครับ ตอนแรกเกือบจะไม่ได้เล่นใช่ไหมครับ โอ้โห มีอะไรมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้มีกะอะไรคิดไปเองไง <laughs> นะครับ โอเค มาทางไมเคิลบ้าง
ครับก็ก่อนอื่นก็ รู้สึกดีใจครับที่ได้ร่วมเล่นกับ เพื่อนๆที่สนิทกันทั้งหมด 6 คนแล้วก็น้องใหม่ๆนะครับ ก็ดีใจมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับดูตั้งแต่ EP 1 จน EP 8 เลยครับ แล้วก็อย่างวันนี้ที่มากันวันนี้ก็รู้สึกขอบคุณมากนะครับ ดีใจที่ทุกคนมาหากันครับผมดีใจกับ sailubpon กับกาฟิลด้วยนะครับ อยากถึงตาผมนะ
เฮ้ย
ลอง
ทำไม
อ่ะ
ทำไมถึงตาครับ
ก็ผมเอาก็เรื่องนี้ผม
เรื่องนี้ผมเหงา
เรื่องนี้เหงา เออ ลีอย่างเดียว โอเคครับผมขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับถัดไปครับลี
ก็ รู้สึกทั้งดีใจแล้วก็ใจหายครับ
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือรู้สึกดีใจมากกว่าที่ได้เห็นทุกคนมาดู Final EP ณจุดๆนี้ แล้วก็ รู้สึก ตอนแรกอ่ะรู้สึกแบบรู้สึก
ครับ
มันยังไงอ่ะมันแบบคิดว่าโห เวลา5 เดือนผ่านไปมันไวมากเลยอ่ะแล้วดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับไทเกอร์เบลเล่อ้นเป็นครั้งแรก
ครับ
ตอนแรกไม่คิดไม่ฝันว่าเฮ้ย จะได้ร่วมงานจะได้เล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะละลายพฤติกรรมได้เร็วไหมแต่สุดท้ายเราแบบเรามาเวิร์กช็อปกันแบบเราก็รู้สึกว่า
อ่า อืม
เออเราละลายพฤติกรรมกันได้เร็วมากแล้วก็รู้สึก happy มากที่ได้เล่นกับพี่ๆอีก6คนที่สนิทกันอยู่แล้วแล้วก็ยินดีกับพี่สายพี่พลพี่เบนพี่กาฟิลที่มีคู่กันสักทีแล้วก็ได้ สมหวังกันสักทีนะฮะ สมหวังแบบ happy ending นะฮะ
อ่าในเรื่องโอเคในเรื่องนะฮะ เรื่องหน้าอาจจะเป็นคุณก็ได้เนาะ
เหงาอยู่
อย่าเหงาอยู่อย่ามาไปเปิดพี่เอสจอดไปแล้วกันนะตอนนี้นะฮะโอเคกับฟิวครับ
ครับผมก็ ก่อนอื่นก็รู้สึกดีใจนะครับ ดีใจที่แบบ มาถึงวันนี้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เสียใจด้วยที่ วันนี้ EP สุดท้ายแล้ว แล้วก็เป็น final วันสุดท้ายแล้ว ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนนะครับ อยากบอกว่าดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับทุกคน โดยเฉพาะว่า partner ของผม ที่ เป็นแบบเป็น partner ที่ดีมาตลอด แบบว่าผมได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากการทำงาน ร่วมกัน แล้วผมก็รู้สึกว่าผมคงได้ใช้ประสบการณ์ที่แบบได้ทำงานร่วมกันเนี้ยในอนาคตอาจจะได้เอาไปปรับใช้แบบในงานต่อ ๆ ไป ก็ขอบคุณที่แบบ เป็นเพื่อนแล้วก็เป็น partner ที่ดีมาตลอดครับ แล้วก็ขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนนะครับ ที่คอยให้กำลังใจคอยติดตามผลงานของพวกเราทั้งแบบ 9 คนจนวันแรกจนมาถึงวันนี้ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ นะครับ ที่ มีทุกคนในวันนี้ครับ
ขอบคุณครับโอ้ชื่นใจนะฮะเบนแล้วครับ
ครับก็ หลากหลายความรู้สึกครับพี่เบ้ในวันนี้นะครับรู้สึกดีใจรู้สึกขอบคุณทุกคนรู้สึก ใจหายเหมือนกันนะครับที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายของซีรีส์ของพวกเรารักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับก็ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพ่อกับแม่มากนะครับที่ให้โอกาสนะครับที่ให้ผมได้เป็น เมทัศน์นะครับแล้วก็มีความสุขครับที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคนนะครับแล้วก็ partner ของผมนะครับกาฟิลนะครับที่ผมจะเป็นเมทัศน์ได้ไม่ดีเลยนะครับถ้าขาดนักกายภาพเจเจคนนี้ที่ ที่คอย ทำงานร่วมกันมาเสมอ แล้วก็กาฟิลเองเป็นคนที่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ first premiere นะครับเขาเป็นคนตั้งใจทำงานมากนะครับ เวลาเขาทำงานเขาจะจริงจังมากนะครับ เขาจะ detail กว่าผมมาก ๆนะครับ แล้วก็ แล้ว <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่านำอย่านำ <laughs> กาฟิลเป็นคนตั้งใจทำงานมากครับ แล้วก็เอาจริงมีความสุขมากครับที่ได้ทำงานร่วมกับกาฟิลกาฟิลเป็นเหมือน best partner ผม ที่โอ้หาได้ยากนะครับ แล้วก็ หวังว่านะครับว่าจะมีโอกาสที่ได้ร่วมงานกันอีกนะครับ ถึงวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเมทัศน์เจเจนะครับ แต่เบนซ์กาฟิลก็ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเมทัศน์เจเจแล้วก็เบนซ์กาฟิลแล้วก็นักแสดงทั้ง 9 คนนะครับ ที่คอยสร้างรอยยิ้ม คอยมอบความสุขให้กับแฟนๆทุกคนมาถึง 8 EP นี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ขอบคุณครับ ไปที่พลเลยครับ
ครับผม ก็ จริงๆ ตอนแรกคิดว่าแบบขึ้นมาบนเวทีแล้วแบบดูจบจะแบบ ดูเศร้าดูอะไรกว่านี้ครับ แต่พอมายืนจริงๆแล้ว พอเห็นรอยยิ้มของทุกๆคนที่มีความสุขกับการดูซีรีส์ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนนะครับ ผมรู้สึกดีใจมากๆครับ ดีใจที่ได้สร้างความสุขให้กับทุกๆคนครับ แล้วก็ ขอบคุณพ่อเอสแม่ชอตมากๆครับ ที่ให้โอกาสผมได้รับบทปลาวาฬครับ ผมไม่รู้ว่าพ่อกับแม่มองเห็นอะไรในตัวพลนะครับ ก็ ที่ทำให้แบบผมได้มาแสดงเป็นปลาวาฬครับ ผมก็ผูกพันกับตัวละครนี้มากๆครับ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆร่วมงานทุกคนครับ ที่คอยแบบสร้างสีสัน คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ รวมถึงครอบครัวของผมครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดครับ ที่สำคัญก็คือขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆครับ ถ้าไม่มีแฟนคลับทุกๆคนก็ผมก็ไม่รู้จะเล่นให้ใครดูจริงๆครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนครับ ที่สำคัญก็ ขอบคุณพี่สายครับ ขอบคุณพี่สายลับมากๆครับ ผมก็ ไม่รู้ว่าผมเป็น partner ที่ดีกับพี่สายดีพอหรือยังนะ
อย่าถามเลย
แต่ ผม มีความสุขทุกครั้งครับ ที่ ได้ร่วมงานกับพี่สายครับ
มาตลอดครับ มีหลายอย่างที่เราทำงานด้วยกันที่แบบ เหนื่อยบ้างอะไรบ้าง บางทีแบบผมอยู่กับพี่สายมาเยอะจริงครับ บางที เยอะจนบางทีแบบ เราไม่ได้พูดกัน ตรงๆบ้างบางทีครับ บางทีมันทำงานด้วยกันเยอะจนแบบเฮ้ยเราเข้าใจกันเราเข้าใจกันมาโดยตลอดครับ ผมก็เลยอยากบอกพี่สายครับว่า ผมดีใจครับ ที่ได้เป็น partner กับพี่มาโดยตลอด แล้วก็ หวังว่าเราจะได้ทำงานร่วมกันต่อไปนะครับ ยินดีครับ
ขอบคุณมากครับพลครับ กับความผูกพันนะครับในเรื่องนี้เนาะนะครับก็ ทำให้เรามีความสุขนะฮะคนบนเวทีก็จะแยกกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ไปกันหมดแล้วนะฮะ เอาปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วพวกเรา เป็นกำลังใจให้หน่อย เราเองก็ไม่ได้อยากให้จบเลยเนาะนะครับมันมาสวยงามมากๆนะครับโอ้มีความสุขมากๆนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะปิดท้ายตรงนี้กับนักแสดงนะฮะตรงสายลับนะครับ ไหวไหมล่ะสายลับไหวไหมลูก อ่ะฮึบหน่อยอึ๊บอ่ะพวกเราปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือพวกเราหน่อย ฮึบ
โอ้ ก็ คือต้องบอกว่าช่วงแรกพวกเราเครียดมากครับเครียดมากตรงที่แบบ มันมีความกดดันมีความเครียดมีความแบบ ความหวังหลายๆอย่างกับทุกๆตัวละครกับทุกๆคนเนาะ คือด้วยความที่ตัวละครทุกตัวเนี่ยมันมีชีวิตของเขาจริงๆอยู่ในโลกนิยายอยู่ในโลกของใครบางคน เขาถูกสร้างมาจาก นักเขียนจากความรักจากมือของเขาเองมันเลยรู้สึก กดดัน แล้วก็ เราไม่รู้ว่า เราจะทำได้ดีแค่ไหน ก็ พอถึงวันนี้เรารู้สึกว่า หายเหนื่อย แล้วก็ ยินดีแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบครับแล้วก็ ขอบคุณแทนทีมงานทุกๆคนขอบคุณแทนพี่หนุ่ยพี่ซิมทีมงานทุกคนขอบคุณแทนครูเชลขอบคุณแทน พ่อแม่ขอบคุณที่ทุกคนชอบครับขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วก็ มันขาดไม่ได้ถ้าเชโบะไม่มีป่าวานเนาะ
โอ้ คงไม่ต้องพูดนะฮะนี่คือความผูกพันนะฮะของทั้งคู่นะครับ เห็นชัดเจนแล้วเนาะ นะฮะกับความตั้งใจนะฮะที่จะทำงานออกมาร่วมกันแบบนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สายลับอยากจะบอกอะไรพลเป็นพิเศษไหมครับ
ก็เช่นกันครับ ในโลกความเป็นจริง พี่ก็ต้องมีพล ขอบคุณ
จะไปต่อไหวไหมนะ <laughs> นะ แต่เราจะมีอะไรอยากจะพูดต่ออีกสักนิดไหมครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> ปรบมือให้สายลับเลยแล้ว โอ้ย เข้าใจในความรู้สึกเลยนะครับเข้าใจจริงๆโอ้เดี๋ยวบอกเสื้อเปื้อนเสื้ออะไร ไปดูจริงๆคู่นี้ พี่ชอตเราไหวไหมครับ พี่ชอตครับ
ค่ะ ก็เข้าใจในฐานะที่เป็นคนที่แบบเห็นมาตั้งแต่ต้นน่ะนะคะ
เออ
ก็เข้าใจในความรู้สึกของพวกเขาเนอะว่า กว่างานแต่ละชิ้นมันจะออกมามันผ่านอะไรกันมาแบบเยอะมากจริงๆ มันมีทั้งเหนื่อย มันมีทั้งเครียด มันมีทั้งแบบ ความตั้งใจ มันมีทั้งปัญหา มันมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นก็เข้าใจความรู้สึกของเขา แล้วโดยเฉพาะยิ่ง ก็ต้องยอมรับว่า จากการที่เราเริ่มต้นตอน Pit Babe ที่เรา 12 คนน่ะนะคะ แล้วเรามาแยกกันทำงาน ตอนนี้กระจายตัวกันออกมานั้นเนี่ย ทั้งsailubpon แล้วก็ทั้งเบสกาฟิลเขาก็คง มีความเครียดสูงในการที่มันเหมือนการเริ่มต้นงานอันใหม่เนาะ แล้วก็ แบกรับความคาดหวัง ใดๆเอาไว้มากมาย เพราะฉะนั้นระหว่างทางที่เราเดินทางมาก็เสียน้ำตากันมาเยอะ กว่าจะมาเป็น ซีรีส์สนุกๆที่พวกเราได้ดูกันนะคะ ก็ ยังไงก็ตามแต่สำหรับพี่ฉอดเองก็ต้องบอกว่า ก็ ภูมิใจ ความสัมพันธ์ของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ Pit Babe ที่เขามากันก่อน แล้วก็น้องๆใหม่ๆที่มาร่วมงานกันเนี่ยค่ะ แล้วในที่สุดเขาก็มารวมตัวกัน แล้วกลายเป็นซีรีส์เรื่องนี้อย่างกลมกลืน อย่าง happy อย่างมีความสุขกันมากๆในฐานะที่เป็นคนเบื้องหลัง ดีใจมากๆจริงๆค่ะ ที่ความสัมพันธ์ของพวกเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีงามมากๆ คือพี่อยู่ในวงการมานานเนาะเราก็จะเห็นอะไรหลายๆอย่างเวลาที่ นักแสดงหรือคนที่มีชื่อเสียงมาอยู่ด้วยกัน แล้วมันอาจจะมีความอะไรอะไรใดๆที่มันมีความไม่ happy ต่อกัน แต่แบบว่าเด็กๆกลุ่มนี้รวมทั้งกลุ่มที่เบฟที่ผ่านมานั้นเนี่ย เขาเป็นเด็กน่ารักมากจริงๆ เขาสนับสนุนกัน เขา support กัน เขาทำงานร่วมกันด้วยความตั้งใจและไม่มี แม้แต่นิด
ให้พวกเราแบบ หายเหนื่อยหายเหนื่อยจริงๆมันเป็นคำพูดแบบ basic มากอะแต่มันคือเรื่องจริงนะครับเหมือนกับความรู้สึกของน้องๆทั้ง9คนที่พูดออกไปพี่รู้สึกว่า พวกพี่ ดีใจที่ได้เลือกพวกคุณ เพราะว่าพวกคุณทำได้สมกับความ คาดหวัง เราหวังร่วมกันให้งานออกมาดีที่สุดนะครับแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะไปดีได้มากสุดแค่ไหนแต่แค่นี้พวกเราก็ภูมิใจแล้วแล้วพี่ก็เชื่อว่าทุกๆคนก็ภูมิใจในงานชิ้นนี้แล้วก็จะจดจำตัวละครทุกๆตัวทั้ง9ตัวนี้นะครับ แน่นอน คงมี2คน2คู่ ที่ ค่อนข้างเครียดหนัก คู่แรกก็เป็นการ เป็น partner กันอย่างเป็นทางการนะครับ เบนซ์กาฟิล เราก็มีการคุยกันจริงๆว่า เอ๊ะ ใครโผล่ซ้ายโผล่ขวานะ พี่ย้ำอีกครั้งนะครับ พี่ไม่ได้เลือก พี่ชอตไม่ได้เลือก
เขาเลือกกันเองเหรอลูก ใครเลือก
ถามว่า ใครเลือกก่อน กาฟิลเลือกก่อน ลูกได้เลือกแล้ว ลูกก็ต้องเดินต่อไป ชอบไหมครับคู่นี้ ไปต่อไหมครับ ยาวยาวไหมครับ นะครับก็ ฝากเบนซ์กาฟิลด้วยนะครับ ส่วนคู่นี้ ขออีกหลายๆเรื่องเหรอ100 เรื่องเลยเหรอ ปีหนึ่งพี่ทำได้กี่เรื่องวะเนี่ย คู่นี้นะครับ พี่เป็นคนหนึ่งที่ มองเห็น ความตั้งใจของเขาสองคนมาตลอดนะครับสายลับเป็นคนที่ ไม่ค่อย จะแสดงตัวออกมา ว่าตัวเองแบบ อยากทำอะไร เขาจะเป็นคนรอเสมอเลย ก็ได้แหละ นะครับ คนยิ่งเป็นเด็กเงียบใหญ่เลยอะ มันเงียบมากอะเงียบจนเราบางทีตอนแรกๆนะครับรู้จักกันใหม่ๆแบบ ใน12คนพิทเบฟอะก็จะแบบ มันเป็นเขาคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยนะ จนวันหนึ่งเราได้ห้องเย็นกันแบบหมดใจนะครับ หลังจากนั้นก็ หลังจากเร่งแอร์หน่อยก็ โอ้อุ่นเลย อุ่นเลย อุ่นเลยก็หลังจากวันนั้นก็ พ่อลูกนะ พ่อครับ คนเป็นคนที่ตั้งใจมากครับตั้งใจมากแล้วพี่เชื่อว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่รอโอกาส มานานแสนนานแล้วอ่ะ แล้ววันนี้อยากบอกทั้งคนแล้วก็สายลับนะครับว่า ดีใจเถอะนะครับคุณทำได้ดีมากๆจริงๆแล้วก็ ไม่ต้องไปเครียดกับมันอ่ะเพราะสุดท้ายผลลัพธ์มันอยู่ที่แบบคนตรงนี้ครับที่เขาแบบ พร้อมที่จะแบบยิ้มแล้วก็ร้องไห้ไปกับการแสดงของพวกคุณนะครับ ดีใจด้วย ครับ แล้วก็ สุดท้าย คงต้องประกาศข่าวดี
อุ้ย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  มีข่าวดี อุ้ย เรื่องอะไรครับ
หลังจากนี้นะครับ สายลับพล เบนซ์กาฟิล
เฮ้ย
First Fan Meet in มะนิลา
ว้าว
ไทเป
ว้าว เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
เรา เชนเป็นค่ายแก้วมังกรอยู่แล้ว
โอเค
รอติดตามตอนต่อไป
ครับขอบคุณมากๆครับปรบมือให้พี่เอพี่ชอนด้วยครับ โอเค ได้ทราบข่าวดีไปแล้วแล้วส่วนไทยแลนด์เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้พี่ชอนพี่เออยู่ข้างในสิถ่ายรูปก่อนพี่ชอนพี่เออยู่ข้างในถ่ายรูปก่อน หมดแล้วเหรอหมดแล้วนี่ หมดยัง หมดแล้วนะ หมดยังครับทีมงาน เราจะได้ถ่ายภาพแล้ว ทีมงานกระซิบพี่เป้ตลอดเลยพวกเราบัตร 2,000 นั่งประจำที่หน่อยเพราะตอนนี้เราจะดูไม่ออกว่าใครอยู่ 2,000 บัตร 2,000 มานั่งประจำที่หน่อยเร็วมานั่งให้ชื่นอกชื่นใจหน่อย น้องจริงบอกให้บัตร 2,000 นั่งประจำที่หน่อยครับ
好，我们2000多门票在站着的粉丝们，请回到原位，好吧？
ครับ ที่ยืนได้ใช่บัตร 2,000 หรือเปล่าครับ
我们中间站的朋友们。
นั่งประจำที่หน่อย โอเคเอาละเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพกันแล้วพวกเรา ปรบมือเป็นกำลังใจให้นักแสดงของพี่เป้หน่อยเร็ว ยังคงยิ้มสวยถ่ายรูปมาดูดีทุกคนอยู่ <laughs> เต็มที่ เต็มที่เต็มที่โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายภาพแล้วนะครับ ทีมงานครับเริ่มจัดแถวได้เลยครับ เริ่มจัดแถวได้เลยครับแล้วเราก็จะขึ้นมา4คนครับทีละ4คนครับ
好，现在我们合影的环节，一次4个人上台，好吧？准备好，一次4个人上台。
โอเค ชั้น 2,000 ขอให้นั่ง2ทยอยมาเพื่อตั้งแถวเลยนะครับจะได้ต่อเนื่องกันนะครับเหมือนเดิมครับเราดูบัตร 1,500 ไปแล้วเราทำเหมือนบัตร 2,000 เราก็ทำตามเหมือน 1,500 เลยครับ
大家都看见上次的环节，我们还是和上次的环节一模一样，好吧？一模一样。
ทีมงานพาไปด้านไหนครับน่าจะเป็นด้านขวามือของท่านนะครับ มาทางแถวเดิมของ1,500ทำไมข้างบน ดู ยังไงฮะ ลงมาข้างล่างสิทำไมไปข้างบนล่ะ ลงมาหาพี่เป้หน่อยเร็วลงมาข้างล่างนี้เร็ว เขาบอกว่าอะไรอ่ะ เขาว่าไงนะ ฟังไม่รู้อ่ะขอเดินไปหาก่อนใครรู้เขาทำอะไรกันข้างบนอ่ะ
เขาให้วนจากข้างล่างขึ้นข้างบน
พวกเราวนทางนี้ไงเมื่อกี้1,500มีตัวอย่างแล้วไง ขวามือตัวเอง ขวามือตัวเองทางนั้นทางด้านนี้ ขวามือขวามือพี่เป้ก็งงว่าพวกเราไปไหนกันน่ะ
啊，下面呢跟着我们的
ลงมาลงมาหาพี่เป้ดิลงมา
团队在排到那边排队，好吗？
ด้านขวามือถูกต้องมาทางนี้นะครับ ทุกคนมาทางนี้
啊，跟着队一起走过来。
โอเค ตั้งแถวไว้เลยครับ ตั้งแถวไว้เลย ตั้งแถวไว้เลยครับ Come on come on man come on girl come on man เลย
<laughs>
โอเค
มาแล้วมา แล้ว
stay here
โอเค
Wait a minute โอเค ต่อแถวได้เลยครับ มาเลยมา พร้อมยังพวกเรา
มา
พร้อมยังปรบมือ
鼓掌，掌声鼓励。
เราจะเริ่มแล้วนะครับ มาเลยครับ เดินอย่างต่อเนื่องนะครับ มา ไป